เป็นรูปเป็นร่างนะฮะแล้วก็เขาบอกว่ากลไกการเลือกตั้งของสมาคมฟุตบอลก็ยังไม่มีความชัดเจน
ฮะ ครับ
ก็เลยก็เลยบอกว่าของไทยเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ธรรมนูญใหม่นะครับในเรื่องของการลดจำนวนเสียงลงเหลือเจ็ดสิบสองเสียงเนี่ยทางตัวแทนของฟีฟ่าเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์
ครับ
แต่ว่ามันเป็นการเขาเรียกว่า ให้สโมสร ไปคัดเลือกกันมา
อืม
เพื่อที่จะมาลงคะแนนให้มันเหลือเจ็ดสิบสองเสียง
ครับ
นะครับประเด็นหลักๆมันประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มมีการซักถามนะผมเล่าตามเหตุการณ์นะฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการซักถามซึ่งคุณพินิจงามพิงค์ซึ่งเป็นประธานชมรมเชียร์ไทยแล้วก็
เป็นผู้สมัคร
เป็นผู้สมัครด้วยก็ลุกขึ้นถามแน่นอนจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคำถามแรกเลยเนี่ยนะฮะ
ฮะ อืม
คุณคุณพินิจถามเลยว่า คุณเลสเปคหรือเปล่าคุณเคารพในกฎหมายท้องถิ่นหรือเปล่า
อือฮึ
ประเด็นแรกก็เถียงกันพอสมควรแล้วพี่บี
ครับ ครับ
ก็ถามฟีฟ่าฟีฟ่าก็ตอบดีมากเลยอะ
อืม
ตอบแบบก็เป็นมีเรื่องได้นะฮะ
ฮะ
คุณพินิจถามว่าเคารพ กฎหมายท้องถิ่นหรือเปล่า
อือฮึ
ทางฟีฟ่าก็บอกว่าเราเคารพกฎหมายของแต่ละประเทศ
ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้บังคับให้สมาคมฟุตบอลมาเป็นสมาชิกของฟีฟ่า
อืม
เมื่อไปเป็นสมาชิกของฟีฟ่าแล้วเนี่ย ก็ต้องเคารพในกฎของฟีฟ่าด้วยเช่นกัน
อืม
เออนะตอบดีไหมมันก็ตอบดีเหมือนกันนะพูดถึงนะ
อืม ฮะ
หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันโอเคก็ก็ไม่ได้ว่าเป็นการล่วงละเมิดในเรื่องของประเด็นคือเขากำลังจะสื่อว่าก็ไม่ได้มีการอ่า ล่วงเกินหรือว่าละเมิดกฎหมายของของท้องถิ่น
ครับ
นะครับคุณพินิจก็ยิงคำถามไป ไปหลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่า คุณวรวีเนี่ย เหลือวาระการทำงานอยู่แค่หนึ่งวัน
อืม
และอยู่ดีๆเนี่ยไอ้การเหลือหนึ่งวันเนี่ยจะมาเปลี่ยนธรรมนูญเนี่ย คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมหรือไม่
ครับ
เหมาะสมหรือไม่อะไรทำนองนี้นะฮะซึ่งตัวแทนฟีฟ่าเองก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าประกาศ คือจริงๆเขาบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็มีการรับมติไปแล้ว
อืม
และจริงๆถ้าประกาศล่วงหน้าก่อนสักหกเดือนเนี่ยทุกอย่างก็จบไปแล้วแต่ว่ามันมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ
ถ้าเลือกตั้งแบบเก่า แล้วมันไปโดน โดนโดนโดนพักการเป็นสมาชิกหรือโดนแบนเนี่ย มันก็ไม่ดีสู้เลือกตั้งแบบใหม่ดีกว่า
ให้มันจบไปเลย
ให้มันจบไปอะไรเงี้ย
อืม
ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าทางฟีฟ่าเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่ได้บังคับพี่บีเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้บังคับว่าจะต้องมาใช้ธรรมนูญใหม่
ครับครับ
ตามมาตรฐานของฟีฟ่าแต่เขาบอกว่าถ้าชาติประเทศไทยเนี่ยไม่ใช้ไม่ใช้ธรรมนูญมาตรฐานตรงนี้ เขาก็ทางคณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะเอาประเด็นนี้เข้าไปหารือกับทางฟีฟ่าแล้วก็พิจารณาต่อว่ามันจะเป็นอย่างไร
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตามแนวทางเนี่ยที่เคยเห็นกันอยู่ก็คือว่าการพักสิทธิ์การเป็นสโมสรสมาชิก
อืม
พูดภาษาให้เข้าใจบ้านๆนั่นคือว่าการโดนแบนนั่นเองแหละครับ
ครับ
แต่ประเด็นเนี้ยมันก็คือฟีฟ่าเขาเขาไม่พูดเต็มปากว่าเป็นการบังคับแต่เขาก็พูดในทำนองว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะถูกแบน เข้าใจไหมพี่
เขาก็เข้าใจอยู่ว่า
เออก็ประมาณคือ
คือคือหมายถึงว่าแนะให้ใช้แบบนี้
คือเขาแนะให้ใช้
ให้แนะให้ใช้แบบนี้
คือประมาณว่ามันไม่มีกฎอะว่าคุณต้องใช้แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยมันเป็นอันรู้กันว่าถ้าคุณไม่ทำตามฟีฟ่าเนี่ย
อืม ครับ
คุณมีสิทธิ์ที่โดนลงโทษได้
อืม
นั่นคือคำถามนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องที่มีการถกเถียงกันว่าเขาบังคับให้ใช้เจ็ดสิบสองเสียงหรือเปล่า
อืม
ความจริงแล้วเขาไม่ได้บังคับหรอก
ครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สมาคมฟุตบอลเราดำเนินการ ทำปรับปรุง
ครับ
ปรับปรุงไป
อืม
นะครับซึ่งเขาจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ยังไงเนี่ยนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ส่งเรื่องนี้ไปให้ฟีฟ่าเป็นผู้แอปพรูฟอีกทีฟีฟ่าไม่สามารถจะมาล่วงรู้กิจการภายในประเทศได้
อืม ครับ
นะฮะว่าในแก่แต่ละที่แต่ละสโมสรเขามีโครงสร้างกันอย่างไร
ใช่
นะครับก็แล้วแต่ที่สมาคมนั้นๆจะทำการปรับปรุงโครงสร้างไปนะครับโดยมีเหตุผลอ้างอิงไปข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่อันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงที่สุด
อืม ครับ อ่า คือประเด็นที่มีการพูดคุยแล้วก็มีการซักถามนะฮะแล้วก็มีการ
อือฮึ
ซักถามกันหรือว่าพูดคุยกันเนี่ยโต้เถียงกันเนี่ยก็ก็คือเรื่องเสียงเหมือนกันนะครับก็มีตัวแทนของทางชลบุรีก็ถามไปว่า รู้หรือไม่ว่าเจ็ดสิบสองเสียงเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สโมสรสมาชิกของสมาคมฟุตบอลทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะว่าการเป็นสโมสรสมาชิกเนี่ย ก็จะต้องเป็นทีมที่มาจากถ้วยพระราชทาน
ครับ
ทีมในดิวิชั่นสองเป็นทีมจังหวัดเนี่ยไม่ใช่ทีมสโมสรสมาชิก
อืม
ถามว่าฟีฟ่ารู้หรือไม่แล้วก็มันมีขั้นตอนในการที่จะเป็นสมาชิกซึ่งจะได้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง
ครับ
ทางฟีฟ่าก็ตอบในทำนองว่ารู้รู้นะฮะว่าว่าเจ็ดสิบสองเสียงเนี่ยอาจจะไม่ใช่สโมสรสมาชิกของสมาคมทั้งหมด
อืม
แต่ว่าการที่ทีมได้มาเล่นในลีกเนี่ยมันหมายความว่าคุณก็เป็นสมาชิกของสมาคมแล้ว
ครับ
แล้วฟีฟ่าก็ยังบอกอีกว่าอ่ามันน่าจะเป็นการดีด้วยซ้ำนะฮะที่ทีมที่มีทีมที่เข้าแข่งขันเนี่ยจะมีการพัฒนาสโมสรให้พัฒนายิ่งขึ้นแล้วพวกเขาก็จะได้สิทธิ์ในการ ลงคะแนนเสียง
นะ
มันต่างจากการที่สมัครเป็นสมาชิกแล้วคุณก็ได้สิทธิ์ในการลงคะแนนเลย
คือเขาก็พูดพูดมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคือเราอย่าไปฝากในเรื่องของอนาคต
ใช่ครับ ใช่
ไว้กับทีมสมัครเล่นใช่ไหมล่ะอืม
ใช่เขาบอกว่าจะไปฝากอนาคตไว้กับทีมสมัครเล่นไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็ระบุอีกว่าไอ้การที่อย่างทีมถ้วยพระราชทานได้สิทธิ์แชมป์และรองแชมป์
ครับ
ถ้วยพระราชทานขอคองอเนี่ยหกทีม
อืม
เขาก็บอกว่ามันคือประมาณว่ามันก็ล็อกไม่ได้นี่ว่าทีมไหนจะมาเป็นแชมป์ไม่เป็นแชมป์
ครับ
แล้วก็ทีมจากดิวิชั่นสองเนี่ย สามสิบเสียงก็จะมีกระบวนการในการคัดเลือกมา ทางฟีฟ่าก็ยืนยันว่ามันน่าจะเป็นวิธีการที่โปร่งใส
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนก็จะมีกระบวนการในส่วนของดิวิชั่นสองเนี่ยซึ่งจะมีการคัดสรรในครั้งต่อๆไปที่มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น
อืม
ว่าว่าทำยังไงถึงจะมีสิทธิ์ไปลงคะแนน
อืม
ซึ่งประเด็นนี้มันไม่จบพี่บีเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะฮะ
ฮะ ฮะครับครับ
ก็แต่ว่าทางฟีฟ่าเขาก็ตอบข้อซักถามประมาณนี้
อือฮึ
มีคนถามด้วยนะฮะตัวแทนจากภูเก็ต
อืม
คุณไพฑูรย์ชุติมากรกุล
เขาว่า
เขาถามว่าอ่านในสังคมออนไลน์เนี่ย เขาบอกว่าฟีฟ่าตัวปลอม เขาว่าเขาอ่านแต่สังคมออนไลน์
อันนี้เหรออ๋อ
อ่าเขาบอกว่า
ที่วินนี่รักมากนะ เออ
เขาบอกว่าฟีฟ่าตัวตัวจริงหรือตัวปลอม
ครับ
ทางมิสเตอร์เทลลี่ก็เลยโชว์บัตรแต่อันนี้คืออารมณ์ขำๆนะ
อ่า
ถ้าพี่บีอยู่พอดีนะตอนนั้น
ยังไม่มาฮะแต่ว่าเป็นเขาล่ำลือกันนะฮะ
เป็นอารมณ์ขำๆอารมณ์ขำๆก็
ครับ
ตัวแทนของฟีฟ่าก็ชูบัตรประจำตัวขึ้นมาให้ดู
อ่า
ก็ยืนยันว่าเป็นตัวจริงแน่นอน
เป็นครั้งแรกที่ฟีฟ่าต้องควักบัตรนะเนี่ยเออ
นะฮะ คุณไพฑูรย์นี่ก็พูด คือในทำนองบอกว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ย
อืม
เหมือนองคุลีมาน
ครับ
อ่าองคุลีมานคือเมื่อก่อนก็ไปตัดนิ้วเขาให้พี่บี
ฮะ
ตัดนิ้วเขาคือทำชั่วมาก่อนนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วอยู่ดีๆจะเป็นคนดีจะกลับตัวมาเป็นคนดีเหมือนองคุลีมานเนี่ย
ไม่ให้โอกาสใช่ไหม
ทำไมจะไม่ให้โอกาสก็คือหมายความว่าเมื่อก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก็มีพวกผีพวกอะไรมาอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แล้วถึงวันนี้ก็จะมาปรับรูปแบบใหม่ทำไมไม่ให้โอกาส
ฮะ อ่า
เอออันนี้ก็อันนี้ก็เป็นคำถามจากตัวแทนจากภูเก็ต
อ่า
ก็บอกประมาณว่าภูเก็ตเนี่ย ปีนึงเนี่ย เตะก็สี่สิบกว่าแมตช์
อ่า
ใช่ไหมฮะโดนปรับก็เป็นแสน เออก็ก็ก็ทำไมจะไม่จะคือถ้าเลือกตั้งแบบเก่าเขาบอกว่าภูเก็ตไม่มีสิทธิ์ลงคะแนน
ครับ
แต่ถ้าเลือกตั้งแบบใหม่ในการที่เล่นในดิวิชั่นหนึ่ง
ได้ละ
ก็ทำให้มีสิทธิ์ลงคะแนน
เป็นหนึ่งในสิบแปดทีม
นั่นคือมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
นะครับก็มีการถามกันถามไปถามมานะฮะแล้วก็มาถึงประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคุณกสิติกมลนาวินก็ถามขึ้นมา
อ่า
พี่ทอมนะฮะ
ครับ
ก็ถามเลยว่าหลักฐานมีไหม
อืม
แล้ว deadline เนี่ย จริงๆเนี่ยมันเมื่อไหร่
อ่า
นะฮะก็ทางทางฟีฟ่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องหลักฐานนะแต่เขาบอกว่ามันเป็นมติของฟีฟ่าออกมาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
อืม
เส้นตายก็คือจะเริ่มใช้ในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
อ๋อ
นะฮะก็คือเท่ากับว่าหนึ่งสิงหาคมเนี่ย
เดือนหน้า
ก็ก็คือชัดเจนต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ฟีฟ่าบอกว่าถ้าวันพรุ่งนี้เราผ่านกฎหมายไม่ได้ผ่านกฎหมายผ่านระเบียบข้อนี้เนี่ยสมาคมฟุตบอลน่าจะเลือกตั้งได้
อืม
ภายในเดือนกันยายน September
อืม
นะครับ ก็พอพอคุยกันไปปุ๊บในเรื่องนี้เนี่ยคุณกสิติก็บอกอีกว่ากำลังกระทำผิดกฎหมาย
อืม
โอ้ตอนนี้เริ่มเริ่มมันเลย
เริ่มเริ่มเริ่มดีแล้วฮะ
เริ่มมันเลยตอนนี้เริ่มมันเลย
ครับ
นะผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายเพราะว่าหมดวาระแล้วต้องเลือกตั้งภายในสามสิบวัน
ครับ
คุณวรวีก็บอกว่าผิดกฎหมายข้อไหน
อืม
อ่าผิดกฎหมายข้อไหนนี่มันคือข้อบังคับ
อืม
คุณวรวีไม่ไม่เรียกว่าเป็นกฎหมายนะคุณวรวีเรียกว่าเป็นข้อบังคับเขาก็มีการโต้แย้งกันว่าเนี่ยตามระเบียบตามข้อบังคับเขาบอกเลยว่าเมื่อหมดวาระลงจะต้องมีการจัดเลือกตั้งภายในสามสิบวัน
ครับ
คุณวรวีก็บอกว่านั่นคือข้อบังคับไม่ใช่กฎหมาย
อืม
แต่คุณวีระคำมีในฐานะฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาออกมาเลยยืนยันเลยว่าณตอนนี้เนี่ยตอนที่คุยกันอยู่เนี่ยหรือว่าตอนที่วันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ครับ
เพราะยังไม่หมดวาระหนึ่งคือยังไม่หมดวาระพี่บีหมดวาระคือวันพรุ่งนี้
อืม ครับ ครับ
ไอ้วันอาทิตย์
อ่าวันอาทิตย์สิบหกสิบหก
วันอาทิตย์คือวันที่หมดวาระ
ครับ
แล้วถ้าเกิดหมดวาระแล้วเนี่ยภายในสามสิบวัน ไม่ได้จัดการเลือกตั้ง
อืม
อันนั้นถือว่าผิดกฎหมาย
อืม
ซึ่งจะเป็นเรื่องที่การกีฬาแห่งประเทศไทยจะสามารถเข้ามาแซงชั่นได้
มาจัดเลือกตั้งอ่ะ
มาแทรกแซงได้
ครับ
แต่ณวันนี้วินาทีนี้คุณวีระคำมียืนยันว่า สมาคมฟุตบอลไม่ได้ทำผิดกฎหมายครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมีการผ่านมติมีการรับรองเราก็จะใช้ข้อบังคับใหม่
ฮะ
ข้อบังคับใหม่ก็จะมีเวลาให้กับการจัดเลือกตั้งสี่สิบห้าวัน
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้เป็นการพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายนะ
ชัดเจนไหม
อาจจะเยอะอาจจะเล่าอาจจะงงหน่อยแต่ว่าคือผมพยายามขมวดขมวดมาละ
ฮะฮะฮะ ครับ
คือประเด็นเขาก็บอกอย่างเงี้ยว่ามันมันไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ท้ายที่สุดคุณพินิจก็เลยถาม ตกลงว่าที่ท่านมากันวันนี้เนี่ย ท่านไม่ได้มาบังคับพวกเราให้ใช้ธรรมนูญใหม่ใช่ไหม
อืม
คุณเชอรี่เอง ก็บอกว่า ไม่ได้มาบังคับฮะ
อืม
เพียงแต่มาทำความมั่นใจให้เกิดขึ้นว่าธรรมนูญอันใหม่เนี่ย มันจะดี
ครับ
ก็ประมาณนี้พี่
ใช่
คือสรุปง่ายๆเนี่ยฟีฟ่าบอกว่าไม่บังคับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าคุณไม่ทำตามแนวทางก็คือว่า
เขามีสิทธิ์ที่จะ
เขามีสิทธิ์ที่จะทำ
อืม
แล้วฟีฟ่าก็พูดอีกคำหนึ่งครับว่าถ้าเรื่องนี้มันไปถึงสำนักงานอนุโยตุลาการ
ครับ
ใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นศาลโลกใช่ไหมพี่บี
ครับครับ
เวลาคนมีปัญหาในเรื่องของกีฬาจะฟ้องทางฟีฟ่าก็จะยืนยันว่านี่คือแนวทางของคณะกรรมการของฟีฟ่า
อืม
ฟีฟ่าก็พูดไว้ก่อนเลยนะฮะ
ฮะ
สรุปก็คือว่าฟีฟ่ามาเพื่อยืนยัน
ฮะ
ว่าธรรมนูญใหม่ไม่ได้เพิ่งคิดกันในปีนี้
ครับ
เริ่มกันมานานแล้ว
สองพันสี่โน่น
มีกระบวนการมาแล้วแล้วก็มาถึงครั้งนี้เนี่ย ต้องใช้
ครับ
นะครับถ้าไม่ใช้ คือเขาไม่ได้ว่าพูดต้องใช้ควรจะใช้
อืม
ถ้าไม่ใช้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกแบนได้
ครับ
นะครับก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยังก็ยังถามหาหลักฐานอยู่ดี
อืม
แม้ว่าวันนี้จะมีฟีฟ่ามาพูดแล้วมันก็ยังอาจจะยังคลุมเครือบ้างในในความรู้สึก
ขอเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นนะครับ ว่าไง
อืม คือผมก็ได้ว่าไงคือหมายถึงว่าเอ่อไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษ
ครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากเห็น
อืม
ผมก็ผมก็ยึดแนวทางเหมือนที่คุณเทอรี่เนี่ยบอกแหละ
ครับ
ว่าเขาไม่ได้บังคับแต่ว่าเราอยากเห็นในสิ่งที่มันถูกต้อง
อืม ครับ
ในในในสากลโลกเขาปฏิบัติกันนั่นก็คือแนวทางของธรรมนูญฟีฟ่า
ครับ ผมว่านะพี่บีเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาวิเคราะห์กันดีกว่า
อ่า เอามาคุยดีกว่าเดี๋ยวมาคุยดีกว่า
เพราะว่าหลังจากจบในงานแถลงข่าวนี้แล้วนะครับพอออกมาห้องประชุมแป๊บเดียวมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นมาอีก
อืม
ซึ่งเป็นประเด็นที่จะต้องวิเคราะห์กันอย่างต่อเนื่องเลย
โอ้คราวนี้หนักเลย
คราวนี้หนักเลย
อ่า
พักกันครู่เดียวครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
อดามัสร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และโตโยต้าสร้างประวัติศาสตร์วงการลูกหนังยิ่งใหญ่อีกครั้งกับสุดยอดทีมฟุตบอล และเกมลูกหนังระดับ World Class ในฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพ สองพันสิบสาม การฟาดแข้งแบบแชมป์ชนแชมป์จาก แปด ทีมทั่วโลก สเปน ญี่ปุ่น เม็กซิโก อุรุกวัย ตาฮิติ อิตาลี ไนจีเรีย และเจ้าภาพบราซิล พร้อมทีมพากย์ระดับคุณภาพ ชมกันแบบสดๆจากบราซิล สุดยอดเกมลูกหนังชิงชัยเพื่อความเป็นแชมป์เหนือแชมป์ สิบหก มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้ที่ Sport Channel ช่องเดียวเท่านั้น
รู้หรือไม่การโบกธงตราหมากรุกที่ใช้ในกีฬามอเตอร์สปอร์ตมีที่มาอย่างไร การโบกธงตราหมากรุกเมื่อรถแข่งเข้าเส้นชัยนั้นถือกำเนิดมาตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย โดยมีที่มาจากชาวอเมริกันที่มาตั้งรกรากอยู่ในแถบมิดเวสต์ซึ่งชาวอเมริกันในยุคนั้นนิยมการแข่งม้าเป็นอย่างมากเมื่อม้าตัวไหนที่เข้าเส้นชัยก็จะมีคนใช้ผ้าปูโต๊ะอาหารที่เป็นตารางหมากรุกขาวดำมาโบกส่งสัญญาณให้ทุกคนรู้ว่าการแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงแล้วสำหรับหลักฐานในการใช้ธงตราหมากรุกไม่ปรากฏแน่ชัดภาพถ่ายที่เก่าแก่ที่สุดที่พบธงตราหมากรุกคือการแข่งขันรถยนต์ชิงถ้วยแวนเดอร์บิลต์คัพที่ลองไอแลนด์สหรัฐอเมริกาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และนับตั้งแต่นั้นมาธงตราหมากรุกก็ได้เป็นสัญลักษณ์การเข้าเส้นชัยของกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ใช้ความเร็วความแรงมาจนถึงปัจจุบัน
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
เอาละครับกลับเข้ามาส่องกล้องบอลไทยกันต่อในช่วงที่สามนะครับเรายังคุยกันไม่จบเลย
ครับ ยังวิเคราะห์ไม่เสร็จนะฮะ
ใน เรื่องของ การถกกันเรื่องของธรรมนูญฟีฟ่าการชี้แจงกัน
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ
ครับ
ที่ได้มีการพูดคุยกัน
อืม
นะฮะเพื่อที่จะทำความเข้าใจนะครับอย่างน้อยก็มีความเข้าใจบ้างไม่มากก็น้อย
อืม คือไม่ต้องมาไม่ต้องมาโต้กันในห้อง
เกิดขึ้น ใช่
ในหน้าหนังสือพิมพ์
คือที่ผ่านมาแน่นอนฮะคุณวรวีจะพูดในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่า
ครับ
เขาไม่เชื่อกัน
อืม
ใช่ไหมฮะคุณวรวีก็ต้องไปเอาตัวฟีฟ่าเป็นๆมาคุย
ครับ คือคือถึงตอนนี้อย่างที่ผมคุยกับพี่บีเมื่อช่วงที่แล้วครับมันก็ยังไม่จบฮะ
ฮะ อืม
มันยังไม่จบในแง่ที่ว่าก็เขายังยืนยันว่าทีมที่ได้ลงคะแนนเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมฟุตบอล
ครับ
นั่นคือในมุมในมุมของอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็มีเหตุผลนะฮะ
อ่า
ไอ้คำว่าไม่เป็นสมาชิกก็จริงๆเพราะว่าทีมจังหวัดทีมในดิวิชั่นสองเนี่ยคุณก็ไม่ใช่สมาชิกของสมาคมฟุตบอล
อืม
สมาชิกจริงๆคือทีมที่สมัครมาตั้งแต่ถ้วยพระราชทานประเภทงอ
ครับ
นะครับมีการทำเนินกิจการสองปีแล้วก็ได้เป็นสมาชิก จากสมาชิกสมทบกลายเป็นสมาชิกวิสามัญมีการมอบเงินบำรุงทีมปีนึงเท่าไหร่เท่าไหร่เขามีหลักเกณฑ์ของเขาไงพี่
คือคนที่เสียสิทธิ์เขาต้องมองว่าเขาไม่ได้ไม่รับความเป็นธรรมอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ปกติละ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าจะไปฝากไว้กับทีมสมัครเล่นไม่ได้
อืม อืม
นะครับมันก็มีคนพูดอีกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าแล้วทำไมดิวิชั่นสองเนี่ยถึงได้ถึงสามสิบเสียงพี่บี
อืม ครับ
สามสิบเสียงของดิวิชั่นสองเนี่ยเยอะกว่าไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะ
อืม
ไทยพรีเมียร์ลีกได้แค่สิบแปดเสียงนะครับ
ครับ
ถ้าเอาข้ออ้างที่บอกว่าเฮ้ยทีม ลงทุนเยอะ ทีมเป็นทีมอาชีพมันก็จะมาถึงคำถามนี้ไง
อืม
ว่าแล้วคุณเอาอะไรมาให้กับดิวิชั่นสองถึงสามสิบเสียง
ครับ
ทั้งทั้งที่ดิวิชั่นสองเนี่ยคุณก็ได้เงินจากรัฐบาลปีละสองล้านบาท
แล้วถามไหมวันนี้
ก็วันนี้ไม่ได้ถาม
คำถามนี้ยังไม่ได้ถามใช่ไหม
แต่ว่าคือมันอันนั้นมันคือลงรายละเอียดแล้วไงพี่บีใช่ไหมแต่ว่ามันคือลงรายละเอียดแล้วแต่เขาก็พูดกันไงว่าดิวิชั่นสองก็ยังแบมือจากกกทเลย
ฮะฮะฮะ อืม
ปีละสองล้านปีละล้านสองล้านนะฮะจัดเตะกันไปแล้วถ้วยพระราชทานเนี่ยไอทีมที่อยากจะขึ้นมาเนี่ยเขาไต่เต้ามาเขาก็เสียเงินปีนึงก็เยอะเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็คือถกกันไม่จบ
อืม
มันก็จะนำมาซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันว่าและทีมที่เขามาจากถ้วยงอแล้วเขาไม่ได้สิทธิ์เนี่ย เขาไปฟ้องศาลปกครองได้ไหม
อ่าอันนี้เป็นมุมใครมุมมัน
อ่าถูกไหมพี่บีใช่ไหมซึ่งฟ้องไม่รู้แหละแต่ว่าตอนนี้หลังจาก
อ่า ฟ้องแล้วเลย
มันฟ้องเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็คือหลังจากจบงานแถลงข่าวปุ๊บก็มีข่าวมาทันทีครับว่า
อืม
มีหมายศาลครับ ไปติดที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติหนองจอก
อ่า
นะครับ
เป็นศาลมีนบุรี
เป็นศาลจังหวัดมีนบุรีนะฮะก็เป็นตามคำร้องของบริษัทสโมสรฟุตบอลพัทยา
ครับ อืม
จำกัด นะครับเขาฟ้องไปนะฮะเขาเรียกว่าเขาร้องโดยมีโจทก์เขาเป็นโจทก์นะครับ
อืม
แล้วก็จำเลยคือสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
คุณวรวีมะกุดีเนี่ยเป็นจำเลยที่สองนะครับ
อืม
ห้ามนะฮะเรื่องที่เขาร้องไปต่อศาลคือห้ามนำข้อบังคับใหม่นะครับแล้วก็เรื่องคณะกรรมการเลือกตั้งให้สมาชิกลงลงมติรับรองในการประชุมวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้
อ้าวโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะ
นะครับ แล้วก็ศาลเนี่ยพิจารณาแล้ว รับคำร้องนะ
ฮะ
ก็จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะฮะ
อืม
เป็นคดีดำนะครับหมายเลข แปดเจ็ดสองทับสองห้าห้าหก นะฮะลงวันนี้เองครับสิบสี่มิถุนายนนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องประชุมไหมดิ
คือเอาเงี้ยสรุปง่ายๆว่าศาลเขามีคำสั่งคุ้มครองว่าห้ามนำไอ้
ฮะ
ธรรมนูญที่แก้ไขเนี่ย
ฮะ
ไปขอมติ
รับรอง
รับรองในการประชุมวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับถามว่ามีประชุมไหมผมก็ตอบไม่ได้พี่บี
ครับ
เขาไม่ได้ห้ามประชุมเขาเขาให้ประชุมได้แต่ห้าม ห้ามไปขอมติ
อืม
ยังไง
<laughs> ก็เขาจะประชุมเพื่อขอมติอ่ะ
ยังไง ก็เขาห้ามอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเมื่อไม่มีการขอมติแล้วเขาจะประชุมทำไมอ่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าห้ามไม่ให้ท่านก็คือสมาคมฟุตบอล
นะฮะ ครับ
นะครับแล้วก็นายวรวีกระทำการดังกล่าว ข้างต้นนับตั้งแต่วันนี้ได้รับหมายนี้
แล้วก็ให้ตัวแทนฟีฟ่าบินกลับไป อย่างนี้ป่ะ
คุณวรวีพอ คุณวรวีพอได้หมายแล้วนะครับก็ได้แปล เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ให้ทางตัวแทนของฟีฟ่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ทางตัวแทนของฟีฟ่าก็งุนงง
อืม
เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อืม
เขาบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโดนการเมืองแทรกแซง
ครับ
แต่ที่ประเทศไทยครับ เจอคำสั่งศาลครับ
อืม
อันนี้คือข่าวล่าสุด
ฮะ
ซึ่งซึ่งข่าวล่าสุดก็คือคุณวรวีกำลังกำลังหารือกันอยู่
ครับ
ว่าวันพรุ่งนี้จะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร
นั่นสิ
นะครับคือวันพรุ่งนี้ จริงๆแล้วมันจะวุ่นวายตั้งแต่เรื่องของใบมอบอำนาจแหละ
อ่า
ซึ่งวันนี้ทางสมาคมฟุตบอลก็ยืนยันว่าใบมอบอำนาจต้องเป็นใบที่ออกจากสมาคมฟุตบอล
เรื่องนี้เรื่องนี้ยังไม่เคลียร์เลย
เรื่องนี้ไม่เคลียร์เลย
ไม่เคลียร์ครับพี่ไปฟังการกีฬาที่มีผู้แทนมาเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์ไม่สะเด็ดน้ำ
อ่า คือ
เพราะก็ก็ก็ตอบงงอ่ะ
คือตอนแรกเนี่ยคุณอนบไปยื่นจดหมายกกทก่อน
อืมอืม ครับ
บอกเฮ้ยสมาคมฟุตบอลเขาออกมามุกนี้นะ
ฮะ
ว่าใบมอบอำนาจเนี่ยต้องเป็น
ต้องเป็นของที่เขาจัดทำขึ้นอ่ะ
มีเรียงระดับตัวเลขมาแล้วก็คนที่จะรับมอบอำนาจเนี่ยคือรองจากประธาน
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็คือรองประธาน
อืม
ก็เขาก็มายื่นจดหมายที่คุณกนกพันธ์จุลเกษม
ครับ
คุณกนกพันธ์ก็บอกว่าเฮ้ยมันผิดข้อบังคับ
อืม
ข้อบังคับไม่ได้ระบุไว้อย่างนั้นข้อบังคับบอกว่าเป็นหนังสือมอบอำนาจโดยชอบธรรมซึ่งเป็นใครก็ได้
ตัวแทน อืม อืม
วันนี้ผมก็ไปถามคุณวรวี
ฮะ
คุณวรวีก็บอกว่าไม่อยากไปโต้แย้งผู้ว่าแต่ถามว่าถ้าเกิด
ครับ
ไปหน้าห้องประชุมแล้ว
มีซ้ำซ้อนมา
สามสี่ใบ
อ่า
ท่านผู้ว่าหนุ่มรับผิดชอบได้เปล่า
ฮะ
เออไม่จบ
คือตอนนี้เงื่อนไขมันผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขามอบอำนาจให้ใครบับเบิ้ล
อืม
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าไอ้ใบนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้มาจากใบที่สมาคมฟุตบอลให้เนี่ย
ครับ อ่า
จะเข้าห้องประชุมไม่ได้ไง
นั่นไงนั่นไง
ปัญหามันคืออยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาเขากลัวว่าไอ้ใบอื่นมา
ถูก ครับ
มันมันจะมากันซ้ำซ้อนไอ้นี่ก็มีใบสมาคมฟุตบอลไอ้คนนี้
อืม อืม
ดันมีใบอีกใบนึงบอกว่านี่ก็ของสโมสรเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วมันจะมาชนกัน
อืม อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
นะฮะแล้วก็วันนี้ก็เลยลองถามผู้แทนกกทขอโทษทีผมจำชื่อไม่ได้
ครับ
เขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้บังคับไปหรอกว่าจะต้องเป็นใบของสมาคมฟุตบอลเท่านั้น
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสมาคมขึ้นอยู่กับดุลพินิจเขาใช้คำว่าดุลพินิจ
อืม
ของคณะกรรมการ
ไอ้คำว่าดุลพินิจได้ยุ่งเลย
นี่ไอ้ดุลพินิจเนี่ยยุ่งฮะเพราะนั้นเนี่ยผมถามเขาว่าเอางี้ถ้าเป็นพี่ถ้าเป็นตัวพี่ไปควบคุมอ่ะ
ไอ้คำว่าดุลพินิจได้ยุ่งเลย อ่า อ่า
พี่จะให้เขาเข้าหรือไม่เข้า
อ่า
แกก็บอกก็แล้วแต่ดุลพินิจทีนี้ก็มีคนถามแทรกเข้าไปฮะ
อ่า
ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ได้เข้ามันเกิดกรณีอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ผมไปร้องเอาถ่ายคลิปเป็นวิดีโอ
อืม
เอาไว้แล้วไปฟ้องศาลได้ไหม
อืม
ก็นั่นเป็นสิ่งที่แล้วแต่ท่านอ้าวนี่แหละครับ มันเป็นอย่างนี้
โอ้มันวุ่นมากเลยนะนี่นะ
วุ่นไงก็คือเนี่ยมันจะไม่จบ
เออ
ก็ผมถึงบอกว่าไอ้เคสของเนี่ยของพัทยาเนี่ยที่ไปฟ้องศาลแล้วก็ศาลมีคำสั่งออกมาเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นแค่เพียงแค่เริ่มต้นนะ
ครับ
นะครับ
โอ้
ถ้าพรุ่งนี้มีแบบประเภทไม่ให้เข้าขึ้นมาเนี่ย
อืม
คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
แต่แต่อ่ะแต่ว่า
อืม
ยังไงแล้วก็ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยคือเข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแล้วคำสั่งศาลก็ห้ามละ
ฮะ ครับ ฮะ
เขาห้ามหมด
ครับ
ถ้าสมาคมโอ้ก็พูดไม่ก็พูดไม่ได้นะ
ไม่สมาคมจัดประชุมได้ใช่ไหมล่ะ
แต่ประชุมได้
เขาไม่ได้ห้ามประชุม
อ่า
แต่ว่าจัดประชุมแล้วห้ามมีวาระนี้
ใช่
นะฮะวาระที่สองเนี่ย
เขาบอกว่าห้ามห้ามไปเขาเรียกว่าเนี่ยห้ามไป รับวาระ
ฮะ
ห้ามไปให้ลงมติอ่ะ
แล้วถ้าไม่มีวาระนี้แล้วจะจัดประชุมยังไงอ่ะ ไปต้องหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ได้อ่ะ
นั่นไง นั่นไง
นะฮะ
ซึ่งตอนนี้เราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคุณวรวีจะแก้หมากเกมนี้ยังไง
นั่นสิ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยหนึ่งเลยใบมอบอำนาจ
อืม
สองเลยหมายศาลที่ติดอยู่หน้าศูนย์ฝึกฟุตบอลน่ะ
อืม
สมาคมฟุตบอลจะทำยังไง
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะมีแฟนบอลไป ติดตามด้วย
นั่นสิ
แล้วผมว่าก็ต้องมีม็อบตั้งมาเฉลี่ยอีกเหมือนกัน
อ่า
โอ้มันจะวุ่นนะพี่ มันจะเยอะเลยแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติเลือกตั้งไม่ได้
อืม
ประชุมรับรองไม่ได้เลือกตั้งไม่ได้
ครับ
จะทำไงให้บีวาระจะหมดวันอาทิตย์ละ มีสิทธิ์รักษาการไปได้เรื่อยๆไหม
ผมไม่ได้ศึกษารายละเอียดของสมาคมอื่นอย่างเช่นสมาคมยิงปืน
อ่า อืม
หรือว่าสมาคมใดๆที่เขามีปัญหากันนะ
ครับ
ว่าเขาดำเนินการยังไง
อืม
หรือว่า ขาดไปแล้วตรงนี้จะเป็นเลขาหรือใครจะต้องรักษาการไป
ครับ
อาจจะไม่ใช่คุณวรวีก็ได้
อืม
อาจจะเป็นคนอื่นเป็นคุณองค์อาจก็ได้ต้องรักษาไป
ครับ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
นะฮะต้องรอดู
คือตรงนี้มันต้องคุยกันเรื่องกฎหมายแหละ
ใช่ผมไม่กล้าพูดจริงๆอืมอืม
คือมันไปกันใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็ อย่างที่บอกครับพอมันมีกรณีที่หนึ่งในเรื่องของศาลเนี่ย
ครับ
มันก็จะตามมาสี่ห้าหก
อืม
เริ่มจากศรีสะเกษ อันนี้ไม่เกี่ยวมันก็โยงกันได้นะพี่บี
มัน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 จะเกี่ยวกันแล้วล่ะเนี่ยแหละ
อ่าพอไปฟ้องปุ๊บอ่ากรณีนั้นโดนศาลคุ้มครองก็ไม่ได้เล่นมาจนถึงทุกวันนี้
อืม ครับครับ
มาตอนนี้ก็เอาบ้างไปฟ้องในเรื่องของการอ่าแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่
ฮะ ทีนี้มันกระทบในวงกว้างเพราะมันเป็นเรื่องสมาคมฟุตบอล
อันนี้เนี่ยถามว่าถือว่าฟีฟ่าก็ถือว่าเป็นการแทรกแซงไหม
อืม เขาสามารถตีความอย่างนั้นได้ผมว่า
อืม
นะฮะแล้วก็เนี่ยฟีฟ่าเห็นและรู้แล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะตามมาเนี่ย มันคือ